ไม่ไหว แล้วน้อง ขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี้เป็นหอย หัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดจะยอดเจ้าถิ่น มีวิตามิน โลไหม มีหอย กระทะ ของอดิเทพที่เขา ชอบเก็บไว้กิน รสชาติหลากหลายลายลิ้น จะบอกให้สิ้นสงสัย ฟ้ารุ่งกล่าวหา ยาดาเป็นหอย รู้เลย ว่าอร่อย อย่างไร
แฟนของใครสวยจัง
สิบเอ็ดยังสิบเอ็ดแล้ว
นะ
<laughs> วันนี้วันที่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเล่นที่วัดศรีสโมสรหนองเสือปทุมธานี เรื่องจอมโจรจอมใจ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ขุนโจรอเวจีเหรอ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วจอมโจรจอมใจ
เหรอไม่ใช่ไอ้ดอนไอแดนเหรอ
มัน <laughs> เราเปลี่ยนชื่อไง เราใช้เปลี่ยนชื่อเอา เป็นคนเป็นไอเป็นอะไรวะ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนพรัตน์เพิ่งจะเล่น
เหรอ
ที่
อ่าค่ะ
อ๋อนพรัตน์ก็เล่นเรื่องนี้เมื่อคืน
นพรัตน์เพิ่งจะเล่นไป เมื่อคืน
เดี๋ยวไปดูหน่อย เดี๋ยวไปดูไอ้ไอ้ไลฟ์สด
ที่ไหน
เขาก็ยังมีไลฟ์สดอยู่มั้ง
มี
อนพรัตน์ ภูมิ ภูมิไม่ลงมา ไอ้นี่ค่ะ ภูมิยังไม่ลงมา
พระเอกไปไหนพ่อ
ภูมิ
ป้าป้าเขารอพระเอกอ๋อนี่ไง นี่ไงเล่าพระบูม
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่
สวัสดีค่ะ
เอามานะ
อ้าวคุณไม่
ถ่ายรูปป่ะล่ะ
เอา
แม่จะกลับแล้ว
แล้วกลับกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ฮะกลับวันที่สิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้าไปดูอีก
หนูยังพอดีเลยวันที่
ได้
สิบ
สิบห้า
ไปดูสิบสิบ
ห้ากรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพ
ไม่ไหวแล้วหกโมง
ก็แม่เขาไม่อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อแล้วหกโมงเย็นเลิกสี่ทุ่ม
เลิกสี่ทุ่มแล้วแม่เข้ากรุงเทพพอดีเลย
ถ่ายรูปปะ
ฮะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูป
ฟังโบมันพูดฟังไม่ค่อย
กล้องอ่ะ
ไม่ค่อยชัด
โทรศัพท์แม่ไปไหน
โทรศัพท์แม่อยู่นี้ เดี๋ยวยังยังได้อีกวันหนึ่งวันที
อ่าบูม
่ ปูมาลูก ไหนอ่ะ
เรียกให้นุ่นมา
หนาวไหม
เรียกนางนุ่นมานี่
ซื้อเสื้อหน
มาถ่ายรูปหน่อย
หนาว ผมเป็น
เอา
ดีจ้า
ภูมิแพ้แหละ เล่นจมูกมาเนี่ย
เห็นไว้แล้ว
เดือนสิบห้าก่อนนะครับเนี่ย
น้องนุ่น
วันที่สิบห้าเจอกันตอนแรกจะเข้า
นางเอกเสียงละมุน
จะเข้าวันที่สิบหกพอดี
น้องนุ่นยาดา
ลุงเขาบอกว่ามีอีกคืนนึงวันที่สิบห้า
แล้วก็สิบสี่ผมเล่น
วัดศรีสโมสร
โอกาส
คลองเจ็ดธัญญะ
เล่นเล่นเรื่องชาววังครับพี่
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ
สิบห้าแล้วกันอีกวันหนึ่งสิบ
ใช่ป่ะไอ้ดอนไอ้แดง
ได้
ห้าคนนี้จะร้องเพลงอะไร
เรื่องเดียวกันป่ะ
ได้ได้แล้ว
เอาเพลงอะไร
แต่ ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้เปล่าเพราะว่า
เมื่อคืน เมื่อคืนนพรัตน์เพิ่งจะเล่น
วัดเป็นวัดหลวง
อ๋อเหรอ
เอาโมโตมาเป็น
เออใช่เนาะ
แล้วเขาจะให้เล่นแบบ
พระไง
ไม่ไม่ยากตลกไม่เยอะเล่นแบบสนุก
อ่ะให้รางวัล
อืม
สวัสดีค่ะหนูกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคนนี้ได้รางวัลยัง
เออ
หมด
เออ
หมดยังวะ
เดี๋ยวมานะครับแม่
โอเคจ้าแล้วเจอกัน
อ๋อมีพอดีเลยอ้าวเนทอ่ะ เหลือร้อยเดียวอ่ะ หมดแล้ว
ไม่กล้าเล่นนะไปไหน
ไป
คนไหนที่ เขาดึงกระโปรงคนนั้นเหรอไม่
เนี่ยอิมเมจนี่
คนนี้ อ้าวเหรอดูนุ่งกระโปรงแล้วตัวโต